สนับสนุนโดยแชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 แปด งานไม่แน่นแน่นะวิ ก่อนหน้านี้เพิ่งเดินสายเปิดตัวซิงเกิลใหม่ ล่าสุดได้ข่าวว่าลูกทุ่งหนุ่มขนตางอน โน๊ต มหัศจรรย์มี plan ทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปแล้วค่ะ
มี plan ว่าจะไปเดินสายที่ยุโรปครับช่วงซัมเมอร์ที่ที่จะถึงเนี่ยครับก็จะไปสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมเยอรมันฝรั่งเศสครับผมอาจะเป็นช่วงเดือน มิถุนามิถุนาถึงสิงหาครับก็ติดตาม Facebook โน้ตได้นะครับโน๊ต มหัศจรรย์มาศสีครับแล้วก็จะลงอัปเดตคิวงานต่างๆครับผมเอาไว้ในเฟซครับ
เตรียมอะไรไปโชว์แฟนๆที่นู่นบ้างแต่ว่าเราไปบ่อยนะเราก็ต้องเตรียมใหม่ใหม่ๆไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็จริงๆ ก็เพลงลูกทุ่งทั่วๆไปเพลงตลาดที่แฟนๆที่นู่นเขาเขาชื่นชอบครับพี่อ่าประมาณนั้นครับแล้วก็ที่สำคัญคือเตรียมความน่ารักไปก็พอครับ
ค่ะ อ่า
อืม
มีเพลงอะไรมาที่เราไปทุกครั้งเขาต้องขอให้เราร้องทุกครั้ง
โอ้โห เพลงที่ต้องขอเหรอครับทุกครั้งอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเพลงแบบเพลงเก่าๆจริงๆเพลงผู้หญิงก็ขอนะครับเพลงแม่ผึ้งพุ่มพวงอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืม
อ่าขอเพลงแม่ผึ้งพุ่มพวงขอบ่อยมาก
ค่ะ
เราก็ต้องร้องอย่างบางเพลงเพลงหมอลำอย่างเงี้ยครับ
อืม
หมอลำซึ่งเราเป็นลูกทุ่งภาคกลางเราไม่ใช่สายหมอลำเราไม่ค่อยถนัดเพลงอีสาน
ค่ะ อ่าฮะ
อันเนี้ยเราก็จำเป็นที่จะต้องร้องเพราะว่าแม่แม่ชอบแม่แม่ขอมาอย่างเงี้ยน้องโน้ตน้องโน้ตไปฝึกหมอลำมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่าฮะไหน อ่า
เรียกว่าแม่ๆอยากได้แบบไหนลูกโน้ตจัดให้ไม่ขัดค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย